สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้จะมาทำการ Reaction กับคลิป Freddy and Friends on Tour Episode 1 ครับผมนะ ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้มันเกี่ยวกับอะไร แต่ก็เห็นหลายท่าน recommend มาเหมือนกันนะผมนะ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปจาก Channel Steel Wool Studio ครับผมนะ หรือว่าคนที่สร้าง Freddy ฉบับ VR แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะสร้างไอ้ภาคใหม่ที่กำลังจะมา Five Nights at Freddy Security Breach ด้วยครับผมนะ เขาเอาคลิปอะไรไม่รู้มาลง ผมยังไม่รู้คืออะไร เดี๋ยวเราจะมา reaction ไปพร้อมกันนะผมนะ แล้วก็จะดูว่ามีอะไรแอบซ่อนอยู่หรือเปล่า อาจจะมีบอกใบ้ถึงเกมใหม่ที่กำลังจะมา ซึ่งก็น่าจะใกล้แล้วมั้ง ภาคใหม่ Five Nights at Freddy Security Breach ครับผมนะ แต่มาดูกันว่านี่เป็นคลิปอะไร จะว่าไปมันบอกว่า episode 1แปลว่าเดี๋ยวมันจะมี episode 2ต่อเปล่า ไม่แน่ใจคลิปความยาว1นาที40 กว่ามาดูกันเลยไหม เปิดมาซ่าๆโอ้ โอ้เฟรดดี้เป็นการ์ตูนเฟรดดี้อ่ะ <laughs> ดูแล้วนี่เห็นสภาพความเก่านึกว่าการ์ตูนในยุค 80 90 <laughs> เอเว้ย ชิกะ อ๋อแต่ตัวก็เป็นสัตว์ตัวเป็นๆเลยใช่ไหม <laughs> ทำไมรูปร่างเฟรดดี้แปลกๆทุกท่านคิดเป็นปะ <laughs> ฟ็อกซี่นี่เหมือนเดิมเลยเฟรดดี้นี่อะไรเนี่ย โว้ตกใจอ้าว ฟ็อกซี่ที่ใส่ชุดโจรสลัดเต็มคราบเลยผมนะวิ่งตามเลยอ้าวอ้าวอ้าว วิ่งไล่กันตามการ์ตูนยุคสมัยก่อนจริงเนี่ย <laughs> วิ่งไปทางนู้นหาทางนี้หากันไม่เจอมุกเดียวกันเลยครับผมเนี่ย เห็นแล้วนี่คิดถึงการ์ตูนยุคสมัยก่อน บอนนี่แอบอยู่ในตอไม้เนียนๆอ้าวฟ็อกซี่โดนใครจับ อ๋อเปิดออกมาที่แท้ไม่ใช่ฟ็อกซี่แต่เป็นหุ่นเอนโด มันก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอก็ข้างในตุ๊กตาก็เป็นหุ่นเอนโดอยู่แล้วแบบโอ้มีเพลงด้วย
Time to throw our troubles away. Hey, hey, we're turning up the music.
นั่นเสียงเฟรดดี้เหรอโอ้โหชิกะ คุณเธอชอบพิซซ่าอยู่แล้วผมเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย กำลังดูการ์ตูนเพลินๆเกิดอะไรโอ้เอาดับ Five Nights at Freddy's Security Breach ครับผมนะโอเคแล้วไอ้การ์ตูนเมื่อกี้มันเกี่ยวข้องกับภาพใหม่ยังไงหรือไง ไอ้นั่นอะไร เลขข้างล่างคืออะไรเป็นโค้ดลับปะ โอเคผมนะบอกตามตรงงง <laughs> เมื่อกี้ผมดูอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคงั้นเราก็จะมาค่อยๆดูกันทีละฉากอีกครั้งครับผมนะเปิดมาก็นี่เลยผมนะ Freddy and Friends on Tour Freddy และเพื่อน เดินทางท่องเที่ยวอะไรแบบนี้แหละ เดี๋ยวผมบอกไปผมนะหน้าตาตัวละครแปลกๆนิดนึงชิกาก็ชิกาแหละไม่มีอะไรมากแต่ว่าบอนนี่นี่ค่อนข้างจะอวบนะเฟรดดี้นี่แปลกไปเลยผมเนี่ยมันยังเป็นหมีอยู่เลย <laughs> ไม่แน่ใจคือมันเปลี่ยนจากตอนที่มันเป็นหุ่นเยอะเลยเฟรดดี้ หุ่นอะไรนี่คือแบบ <laughs> ดูเพรียวๆตัวสูงๆล่ำๆอะไรแบบนี้ แต่การ์ตูนน่ารักนะแต่ว่าเฮ้ยเขาลงทุนนะเขาทำการ์ตูนเลยนะเว้ย พูดงั้นพูดงี้แต่ว่าเรามีการ์ตูนเฟรดดี้อย่างเป็นทางการกันแล้วผมนะใครจะไปคิดว่าเล่นเกมมาตลอดจะได้ดูการ์ตูนแบบนี้ ไม่ทำให้มันเป็นตอนๆจริงๆไปเลยอะไรเงี้ย <laughs> รายการการ์ตูนเฟรดดี้อะไรอย่างงี้น่าสนใจนะ นี่ทำดีมากเลยนึกว่าแบบว่ารายการการ์ตูนจริงๆอะไรแบบนี้ และดูหุ่นมันนะผมเนี่ย <laughs> หุ่นมันแปลกๆไม่รู้ดิ บอนนี่นี่ยังอวบก็ไปบอนนี่ยังถือกีตาร์ไปทุกที่จริงๆเนี่ยคนอื่นเขาไม่ถืออะไรบอนนี่สะพายกีตาร์ไปเลยกีตาร์มันรักมาก แล้วก็ฟ็อกซี่แต่ฟ็อกซี่นี่คือเหมือนเดิมไปครับผมนะแล้วก็มาลองดูว่าแต่ละตัวพูดอะไรบ้างกันดีกว่า เฮ้ยมาเข้าร่วมกลุ่มวงดนตรีเราเปล่าอะไรอย่างงี้ฟ็อกซี่บอกเจ้าอ่ะ เอ้าอะไรแค่ถามดีๆเฟรดดี้อุตส่าห์มาชวนฟ็อกซี่ผมนะแต่ฟ็อกซี่บอกอะ ไล่ตามไปแล้วผมเนี่ย <laughs> เฟรดดี้บอกอะไรว่าแค่ชวนเข้าวงดนตรีมันต้องไล่ฆ่าเลยเหรอ <laughs> วิ่งไล่กันไปวิ่งไล่กันมาผมนะนี้เราเห็นกันไปแล้ว บอนนี่นี่แอบเนียนผมนะอยู่ในตอไม้จะสื่ออะไรหรือเปล่าวะผมรู้สึกว่ามันจะมีความหมายแฝงอะไรหรือเปล่าใน trailer นี้ บอนนี่หลบอยู่ในตอไม้หมายความว่าเกมภาคใหม่บอนนี่มันจะโผล่มาจากตอไม้ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็มั่วไปงั้นแหละ <laughs> คาดเดาเอาแต่คือแบบโหเอาพุ่มไม้มาใส่หัวทำเนียนขึ้นนะเนี่ย มันมีความหมายซ่อนอยู่หรือเปล่าแล้วก็ตอนจบฟ็อกซี่โดนจับได้ผมเนี่ยใครจับฟ็อกซี่ไปจับกันตอนไหนตอนแรกวิ่งหนีอยู่เลยโดนจับเฉย แล้วก็ฟ็อกซี่เปิดมาเป็น endoskeleton นะผมนะโหโคตรแปลกใจถ้าตูไม่รู้มาก่อนว่าข้างในมันก็เป็น endoskeleton อยู่แล้วประวัติตูก็เล่นเกมมาอยู่ <laughs> แปลกใจอะไรกัน <laughs> โอ้ทำไมเวอร์อะไรพวกเองก็ถอดมาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันจะตกใจอะไร <laughs>
Hey everybody, put the radio on.
โอเคท่อนแรกเฟรดดี้ร้องว่าเฮ้ทุกคนเปิดวิทยุขึ้นมา แล้วก็นี่ผมนะแต่ว่าไปเสียงเนี่ยผมบอกไปเสียงเฟรดดี้ไม่ยังรอชิกาทำอะไร ไม่เล่นไอ้บอนนี่เล่นกีตาร์ชิกาทำอะไรยืนกระพือปีกเล่นอย่างเดียวเลยไง <laughs> โอเคท่อนนี้ถึงเวลาเคลี้ยงปัญหาออกไป ท่อนนี้
Troubles away. Hey, hey, we're turning up the music.
เราเปิดดนตรีให้ดังขึ้นเรามีบอ แล้วดูเนี่ยผมนะพิซซ่าซ้อนกัน ก็คือเอาพิซซ่าถาดหนึ่งแหละแล้วก็ตัดมาทีละส่วนแล้วมาแปะเรียงกันมาเป็นเบอร์เกอร์แล้วก็กิน วงดนตรียังคงล็อกต่อไปตลอดกาลและนานเทิน ตลอดกาลและนานเทินโอเคและนี่อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร งงอย่างหนึ่งคืออันนี้คืออะไรผมเนี่ย มันคืออะไรมันคือมันเหมือนวงแหวนอะไรสักอย่างหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันจะบ่งบอกอะไรผมเนี่ย โอเคก็มีแค่นั้น trailer เมื่อกี้ผมว่าผมเห็นอะไรแวบๆเนี่ย ผมลองมานั่งดูตรงนี้อีกทีแล้วผมว่าผมเห็นอะไรแวบๆตรงฉากเนี่ยท่านเห็นปะ เราดูอยู่ใช่ไหมสักพักมันจับหน้า เหมือนมีหน้าตัวอะไรสักอย่างโอเคผมนะเราจะมาลองเปิดแบบสโลว์กันเพื่อดูว่าอันนั้นคืออะไรนี่น่าจะเป็นสิ่งลับที่ซ่อนอยู่ในอันนี้ผมนะผมก็หาอยู่ว่ามันต้องมีอะไรบ่งบอกถึงภาคต่อไปและนี่ก็คือสิ่งลับนั้นใช่ไหมผมขอเปิดแบบสโลว์ผมนะเพื่อดูว่า มันมีอะไรซ่อนอยู่ หน่อยเนี่ยซ่อนอย่างเนียนเลยนะเป็นฉากเนี้ยผมนะผมเตรียม stop แล้วดุบดุบดุบนั่นไงนั่นไงเห็นไหมบัมเกนปะ อื้อ กดไม่ทันเอาไหมเนี่ย อื้อนั่น อื้อนี่ไง มันคืออะไรอ่ะเมื่อกี้ เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรอะผมนะ มันใช่หุ่นหรือเปล่า ตรงปากมันแปลกๆอ่ะ หน้าตามันเหมือนโครงกระดูกมากกว่าจะเป็นตัวหุ่นยนต์นะ ที่น่าสังเกตคือมันมีหลายตัวอยู่ในข้างหลังด้วยผมนะ น่าจะมีหลายตัวแต่ดูแล้วไม่ค่อยเหมือนหุ่นตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นสปริงแท็บหรืออะไรแต่ว่า ช่วงปากแล้วก็ตัวมันแปลกๆนะ แล้วมันมีหลายตัวด้วยผมนะนี่อาจจะเป็นศัตรูตัวใหม่ที่เราจะได้เจอกันในเกมที่กำลังจะมาครับผมนะมันมีเขียนอะไรตรงนี้ด้วยอ่ะมันเขียนว่าอะไร Alpha Z 6 Group เขาบอกว่า6 Group ก็คือกลุ่ม6ตัวเลยไง ไทยเดาความหมายอะผมนะนี่ไงโหตอนแรกเห็นว่าเป็นการ์ตูนธรรมดาผมมานั่งสโลว์ดูถึงได้เจอภาพนี้ภาพที่ซ่อนอยู่ผมนะ นั่นเป็นการ spoil ศัตรูตัวใหม่ที่จะเจอในภาคใหม่ว่าจะเป็นตัวนี้บ่งบอกไม่ค่อยถูกนะคือมันไม่มีหูสัตว์หรืออะไรเลยมันเหมือนเป็นโครงกระดูกหน้าคนเนี่ย <laughs> แต่ว่าไม่รู้ว่าเฟรดดี้ภาคใหม่มันจะโหดอย่างนั้นเลยแหละจริงนะผมไม่เห็นหูอะไรเลย หรือว่าภาพผมไม่ชัดก็ไม่รู้แต่ผมไม่เห็นหู มันแลดูไม่เหมือนสัตว์ มันก็เห็นแค่นี้ใช่ไหม มันคือตัวอะไรวะ ใครมีความเห็นอะไรก็บอกที่กับคอมเมนต์กันนะผมนะ โอเค นั่นคือการ reaction trailer Freddy and Friends on Tour episode 1 เพราะมันบอก episode 1 ผมเลยคิดว่าอาจจะมี episode 2ครับผมนะ ก็อาจจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่แบบนี้ก็ได้ ไม่มีอย่างอื่นแล้วใช่ไหม นี่คือผมก็มาเจออยู่อันหนึ่ง แต่ว่าไม่แน่ใจว่าในฉากอื่นมันจะมีอะไรอีกไหม คิดว่าคงไม่มีแล้วแหละ เพราะว่าฉากอื่นภาพมันก็ไปปกติ แล้วคือภาพมันทำให้เป็นรูปแบบการ์ตูนยุคเก่ามันเลยค่อนข้างเนียนไง แอบอะไรมาใส่แบบไม่รู้เรื่อง เหมือนมีการซ่านิดนึง แสดถ้าไม่สังเกตดีๆนี่ไม่สังเกตเลยเนี่ย เพราะว่าตอนอื่นนี่ภาพก็ลื่นไหล มีตอนนั้นอันเดียวที่มันกระตุก ใช่ไหม น่าจะมีแค่อันเดียว ก็ยังแค้นผมนะ เฟรดดี้บอกกูแค่มาชวนเล็กน้อยทำไมต้องไล่ตรวจกู <laughs> ไม่รู้ว่าที่ถอดหน้าฟ็อกซี่ออกมาเห็น endoskeleton ด้านในมันจะมีการสื่อถึงอะไรหรือเปล่า ทีแล้วจะว่าไปพวกเฟรดดี้นี่เป็นสัตว์ตัวจริงหรือว่ายังเป็นหุ่นเหมือนเดิม มันไม่รู้เรื่องไงว่ามันเป็นหุ่น ถอดออกมาฟ็อกซี่แล้วเห็นเป็นหุ่นตกใจ ไม่รู้เลยว่าเองก็หุ่นเหมือนกัน เนื้อเรื่องไอ้การ์ตูนนี่ก็น่าสนใจนะ <laughs> แต่คือแบบทำเป็นการ์ตูนที่ผมบอกไปหรูมากเลย <laughs> และกรณีที่น่าสนใจอย่างหนึ่งกับผมนะ มันคืออะไรเนี่ย อะไรมันเหมือนวงกลมในสักอย่างที่ผมก็ยังบอกไม่ค่อยได้ แต่ก็โอเคผมนั่นคือการ reaction Freddy and Friends on Tour episode 1กับผมนะ รอ episode 2 ก็แล้วกันใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครให้ผม reaction อะไรแบบนี้ลืมกดไลค์เยอะๆผมนะ อยากให้ผม reaction คลิปอะไรต่อก็ที่กับคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมนะ ถ้าเกิดไม่มีลิขสิทธิ์ก็จะพยายามทำให้ก็แล้วกันสำหรับนี้ก็ goodbye หน่อย good night พิว